ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม BankTJ
ลาเบลค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Kimpton Maa-Lai นะครับ กับร้าน Craft นะเป็นบริเวณที่แบบว่าอยู่ด้านหลังโรงแรม เป็นสวนมินิมินิหน่อยๆนะครับก็เป็นร้านแล้วก็โรงแรมที่สามารถพาสัตว์เลี้ยงเข้ามาใช้บริการได้นะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นนอนหรือว่าพามานั่งชิล แล้วก็มีสั่ง pet menu ด้วยนะ ก็คืออาหารของสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ตั้งอยู่บริเวณถนนหลังสวนนะครับ อยู่ด้านหลัง Velaa Community นะครับ ถ้าใครที่สนใจที่อยากจะมาเนาะ ก็วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายรูปเล่นแบบจบหลังกล้องกับ Fujifilm X-S10 นะครับ X-S10 นั่นเองนะครับ ก็เพิ่งถอยมานะ หลังจากที่ออกมา 1 ปีแล้วนะครับ ก็ถอยมาได้สักพักแล้ว แต่ว่านี้เหมือนเป็นแบบทริปแรกของเขาที่แบบว่าอ่ะ นี่ก็ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ กับเลนส์ 16 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าไมค์จากตัวกล้องเนี่ยดีไหม ก็เดี๋ยวเราไปดูกันภาพที่ได้จากวันนี้นะครับ ผมพาเลนส์ 16 มิลลิเมตรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะถ่ายภาพ portrait นะครับ แล้วก็มี 35 มิล f 1.4 แล้วก็ 56 มิล f 1.2 นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่นี่เลยที่ Craft นะโรงแรม Kimpton นะ
แล้วก็มีกล้องฟิล์มพกมาด้วย
ใช่กับ Leica MP นะครับ แล้วก็ฟิล์ม Fujifilm Pro 400H นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูเรื่อยๆนะครับแล้วก็พาชมบรรยากาศรอบๆที่นี่นะ
ใช่
แต่ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย
ไปชมกันเลย
Feel like falling deeper. Colder nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해. 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave?
근데 있잖아, 너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가 걸어 가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여 하늘만 보면서 언제쯤 알게 될까? 너도 나와 같은 생각을 하고 있을까? 한참을 멍하니 보다 보니 살짝 어두워진 색깔, 불그스름한 노을의 때깔. 상상만으로도 좋은, 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another pick and choosing. You and me in this song. 상상만으로도 좋은, 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me? Can't you hold my hand and leave? I just wanna know what you're thinking, wondering all day long. Not gonna do another pick and choosing. You and me in this song. 상상만으로도 좋은, 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me?
โอเค ตอนนี้เราวาร์ปมาอยู่ที่หน้าทางเข้า Velaa Village นะครับก็จริงๆก็เป็นทางเข้าไปโรงแรมคิมตันที่ร้าน
อืม
Craft ที่เราไปเมื่อสักครู่นี้มาเหมือนกันนะครับก็บริเวณด้านหลังเนี่ยที่เราถ่ายให้เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือแบบจริงๆ
อืม
พวกเราเห็นนานแล้วเนาะให้ feel แบบเหมือนอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็จริง ก็คือแบบกลายเป็นที่ฮิตในช่วงนี้เลยนะ ที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายนะครับ ก็คือแบบยังไงอะ
มันได้ feel แบบว่ายุโรปอะไรอย่างเงี้ย
เรา ใช่
อืม
เห็นนานแล้วแต่ไม่ได้มาถ่าย จนสุดท้ายฮิตกันก็เลยต้องมาถ่าย
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วฟิล์มก็ยังเหลืออยู่อีกหน่อยหนึ่งแต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเสียงตอนนี้รถถนนเข้าไปหมดแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ไปเดี๋ยวไปดูรูปกันเลยเนาะ
우회전 taking a right to join a lane. 눈치 보면서 들어가 할 때 찾아. 나머진 바빠 계속 레인 바꾸는 사람들 yeah. 시간만 지나가 자신감 가지고 해봐. 그냥 천천히 들어가야 해. 어쩔 때에는 무작정 들이밀기만 하지마 yeah. 그런 거랑 차이가 있어 baby oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라. 하고 싶었던 취미 다 골라. 어디든 갈 거야 밤바다. 그저 그랬던 풍경들이 이제 보니까 아름다운 느린 걸음걸이. 음식은 그냥 주전부리 yeah. 여유 있으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한 편의 동화를 썼음 해. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh. 풍선을 타고 난 날아올라. 이제부터 좀 달라질 거야. Maybe I don't know. I 처음부터 알고 있던 거야. I feel it. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh.
เย้ เป็นไงกันบ้างกับรูปจาก Fujifilm X-S10 นะครับ แล้วก็ Leica MP กับฟิล์ม Fujifilm Pro 400H
อืม
นะ ก็พวกเราสองคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ กับ location ของที่ร้าน Craft โรงแรม Kimpton Maa-Lai เนาะถนนหลังสวนตรงนี้นะครับ แล้วก็ Velaa Sindhorn Village ตรงบริเวณทางเข้าที่จอดรถเนาะก็คลิปนี้ถ่ายทำด้วย Fujifilm X-S10 นะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ แต่เราบอกว่าเราใช้กล้องอะไรถ่ายนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย
เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปละ bye
타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah, oh. 풍선을 타고 난 날아올라.